กฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน
เครื่องดื่มคอมมานโด ทุ่มให้สุดไม่หยุด เครื่องดื่มคอมมาน
กาโม นะครับที่ผมให้ผู้ชมได้ชมเนี่ยนะ เรียกว่าเป็นเหรียญเงินน้ำหนักดีนะสะท้อนเงาอาจจะคืออาจจะผิดกันหน้าเหรียญจริงสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมและผู้ฟังที่ชมอยู่นะ กลางคืนมันไม่เหมือนกลางวันนะบางทีแสงมันก็ ย้อนนะครับท่านผู้ชม นะครับตามน้ำหนักแล้วก็ตามที่ท่านผู้ชม ชื่นชอบนะครับวัตถุมงคลแต่ละชิ้นเนี่ย มีที่มาและมีที่ไปนะครับท่านผู้ชม มาถึง หลวงปู่พัดนะครับอันนี้ก็คือรุ่นสาธุรวย นะครับ สุดยอดของวัตถุมงคล ที่หยิบมาให้ผู้ชมได้ชมเนี่ยนะมันถือว่าสุดยอดแล้ว นะครับแล้วก็ยังมีเหรียญอีกหลายเหรียญนะครับเป็น ของหลวงปู่พัด ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีเพชรกับนะครับพิธีใหญ่ที่สุดนะครับหนึ่งในสิบเลย นะครับแล้วก็ยังมีเหรียญ รุ่นหยดน้ำมนต์ของครูไวยพจน์เพชรสุพรรณ นะครับท่านผู้ชม เหรียญรุ่นหยดน้ำมนต์เนี่ย จะออกเดือนมิถุนายนนะผู้ชมนะจับจองกันได้นะยังมีเวลาจับจองกันอยู่ส่วนเหรียญกูใจมึงรวยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็จับจองได้ ส่วนสาธุรวยนะครับมีลายธงชาติ นะครับของหลวงปู่พัดปุญญากาโมท่านผู้ชมเนี่ยครับสาธุรวยท่านผู้ชม เหรียญสวยนะเสมาเสมาโบราณแต่ขอบในเนี่ยเสมารุ่นใหม่แต่ขอบนอกเนี่ยเหมือนเสมาโบราณที่อบอวด แล้วก็ยันลายมือหลวงพ่อนะครับท่านผู้ชม นะยันยันลายมือท่านจริงๆเลยนะ นะครับท่านเขียนกับลายมือของท่านเองเลย นะครับ น็อตจะไม่ค่อยจะแน่นแล้วฮะ วิโววิโวแล้วฮะท่านผู้ชมและผู้ฟังที่อยู่นะครับผมก็พยายามจะ ให้ผู้ชมได้ชมวัตถุมงคลที่ สุดยอดของ ปี นะครับ ปีนี้แหละนะที่พาผู้ชมมาชมปีนี้วัตถุมงคลที่ออกมาเนี่ย หลายเจ้านะครับ เราไม่ต้องไปพูดถึงเซียนนะเซียนเขาอาชีพเขาเลยแหละถ้าเขาไม่ออกพระหรือไม่ทำมาหากินเกี่ยวกับพระ ก็ไม่มีตังค์อ่ะผู้สายชาวบ้าน อาชีพอ่ะบางคนก็บอก